ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะ พบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะมาตามล่าหาตัวเด็ดๆ ที่ป่าช้านะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าที่หมู่บ้านขยองนะคะ ก็จะมีพิธีงานศพนะคะ แห่ศพไปเผานะคะ ที่บ้านขยองก็จะมาเผาที่ป่าช้านะคะ เพราะว่าที่วัดเทพชัยมงคลก็ยังไม่มีเมรุเผาศพนะคะท่านผู้ชม ต้องมาทำพิธีในป่าช้านะคะ ก็กำลังแห่ศพเข้าไปในป่าช้านะคะท่านผู้ชมคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเด็ดๆ จากตัวเลขฝาโลงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยไปถามคุณลุงกันดีกว่านะคะ ว่าตัวเลขจากฝาโลงจะได้ตัวไหนกันนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะ ยังไงแอดก็ขอขอบคุณมากๆ นะคะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ
โดยวัยเพียง 4 ขวบถึง 12 ขวบเท่านั้น ด้วยไข้ป่า หรือว่าโรคมาลาเรีย ยังคงเหลือแต่บุตรคนที่ 5 ก็คือ นายสุชาติ มานุจำ สมรสกับนางพิไล การรำ ประกอบอาชีพอิสระ มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมด 3 คน โดยเป็นชาย 2 คนและเป็นหญิง 1 คน คุณพ่อฮวด มานุจำ ท่านมีอุปนิสัยที่น่ารัก ร่าเริง แจ่มใส พูดเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ พิธีงานฌาปนกิจศพนะครับ จะเป็นงานที่จัดขึ้นนะครับ
นี่นะ เจ้าข้างใน ก็เจ้า ไอ้โตไอ้ตะข้างนอก
เป็นงานที่จัดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นเกียรติและ ระลึกถึงนะครับผู้ตายก็ยังเป็นพิธีกรรมนะครับที่จะทำให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับได้มีโอกาสระลึกถึงนะครับผู้ตายและพิจารณาถึงความเป็น ความไม่เที่ยงแท้นะครับแน่นอน ความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใคร หนีพ้นไปได้นะครับจะต่างกันที่ว่าช้าหรือเร็วก็เท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อบุคคลเราสิ้นลมหรือว่าหมดลมหายใจไปแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือ ญาติสนิทมิตรสหายลูกๆหลานๆ ญาติแขกผู้มีเกียรติทั่วไปพี่ๆน้องๆนะครับจะดำเนินการเกี่ยวกับนะครับพิธีศพ ตามลัทธิประเพณีนิยมของพราหมณ์ นะครับเป็นการให้เกียรติแก่ผู้ตายแล้วก็เป็นการไว้อาลัยกับผู้วายชนม์เป็นครั้งสุดท้าย
โอ้ยโดนแทงมือบ้านโน้ยอารมณ์เลยจ้ะ ใช่ครับ ใช่ โอ้ยใช่ได้เลยไอ้คำนั้นเลยเว้ย
ไม่ต้องลงไปหาอะไรกินหรอก ข้าวยอมกินแต่มาม่าของเอง มาม่าอร่อยหรอก อืม
ตา ตา ไอ้เลขฝาโลง គាត់លេខអីមិញ ฝาโลงนะ
ไหน ไหนเลขฝาโลง
เลขฝาโลง 78 อ๋อ จ้ะ สองตัวใช่ไหมคะคุณตา อ๋อ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้คุณลุงก็บอกว่าเลขฝาโลงก็มองเห็นเป็น 7 กับ 8 เนาะคุณลุงเนาะ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง ก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะคะท่านผู้ชม เผื่อว่าตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดก็มาขอโชคขอลาภที่ป่าช้านะคะท่านผู้ชมคะ ก็วันนี้ได้มาร่วมงานศพของคุณลุงนะคะท่านผู้ชม ก็เลยอยากจะมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC นะคะ ก็กำลังจุดธูปอธิษฐานขอนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ พี่อินก็มาด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นงานศพที่หมู่บ้านขยองนะคะ
เจ้าเมียกำลังเยอะครับ มีจูนโมห้อย ตาหนูโอมดักเลยมัน ตลอด
ตาหนา มันก็ไอ้จังไป
จ้ะ นี่แป้งอะพี่อิน
อมนี่ นี่ โอ๊ย
จ้ะ
ตัวนี้นะ
เรียบ บ่มันจังไปเนาะ มันก็
ដាក់មើលត្រេនទៅ នេះដាក់មើលលឿននេះទៅ โอ้ ทาแป้งให้เรียบร้อย ให้มันหอม โอ้ ตาย สะอาดคลัง สะอาดดល់ ឃើញហើយណា តាប្រាប់ហើយ អូ តាអន់ធឹងលើ នេះលាបឲ្យយាយម្ដង
ก็ส่องไปกับคุณลุงนะคะท่านผู้ชมคะ
យាយនេះ
แต่ว่ายังไม่เห็นตัวเลขเนาะคุณลุงเนาะ
โอ้
นี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าต้นนี้ก็เป็นต้นมะค่านะคะ อยู่ที่ป่าช้านะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาส่องดูตรงจุดนี้อีกนะคะท่านผู้ชม
នេះខាងយាយ នេះយាយនៅខាងអូ យាយចំណាប់ណាស់ ត្រគាកអ៊ីអ៊ីនេះខនតា
อ๋อ
អូ ត្រគាកចំណាប់ណាស់យាយនេះ ត្រគាកសាយផង
สี่แล้วนั่นเห็นไหมเนี่ยสี่แล้วนั่น
เห็นเป็นตัวไหนคะ
นี่หลักสี่แล้วนี่
เห็นไหมคะคุณตา
สี่แล้วนี่ไม่รู้สีอะไรเนี่ย นี่40ว่างนี่นี่ตรงนี้เหมือนศูนย์นี่
มันน้อย
ข้างล่างน่ะ
ในตา
ก็ส่งไปกับคุณตานะคะ
สามสามขึ้นสามขึ้น
ท่านผู้ชมคะเพราะว่า
เห็นไหม นี่43
คุณตาก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะ
430
เออ
เจ็ด
โอ้ใช่ใช่พี่อิน
เจ็ดใหญ่มาก
เจ็ดตัวใหญ่เนาะพี่อินเนาะ
คุณลุงว่าเหมือนหน้าคนไหมคะนี่
เจ็ดวะ
เจ๊เจ๊
เนาะ ว่าไหมคะ
เราติดมือเลขนะ
นั่นแหละหนึ่งสามมาสามมา นี่แล้วหนึ่งดูไปสามน่ะ
ก็ส่งไปกับพี่อินนะคะ ท่านชมค่ะพี่อินก็มองเห็นเลขเจ็ดตัวหนึ่งแล้วนะคะ
ตรงนี้น่ะสี่
จ้ะ
223หนึ่ง
423
เนี่ยนะคะ ตรงจุดนี้พี่อินก็มองเห็นเป็นเลขเจ็ดตัวใหญ่นะคะ
สามบ่
ไหน
นั่นแหละ
มองเห็นเหมือนหน้าคนเหมือนหนูหรือเปล่านั่นน่ะหนูมองเห็นนะ
จ้ะคล้ายๆเลขสามเนาะ
เห็นไหมคะ
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่น่ะตรงนี้ค่ะ
จ้ะ
เนี่ยตรงนี้
เห็นเจ็ดตัวหนึ่งเนาะพี่อินเนาะ
เนี่ยเหมือนรูปหน้าคนเลยค่ะ
ไหน23ตรงไหนคะพี่
นี่นี่สองนี่สามนี่
จ้ะ
อ๋อ
นี่ 2 3จริงๆเลยนี่
เห็นเป็นสองตัวเนาะสองกับสาม
เออเห็นสองตัวเลยนี่
อ๋อ
2กับ
ค่ะ
3
ไอ้นี่หัวมันนี่หัวมันนี่หัวมัน
จ้ะ
นี่ล่างมัน
อืม
2 2 3
สองกับสามเนาะคุณพี่เนาะ
2 3
จ้ะ
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะคุณลุง
ไหน
ต้นมะค่า
ต้นมะค่า
อ๋อต้นมะค่าเหรอ
ต้นมะค่าอยู่ที่ป่าช้า
อ๋อต้นมะค่า
มะค่าอะไรมะค่าน้ำ
เนี่ยนะคะ ตรงจุดนี้คุณพี่ก็มองเห็นเป็นสองกับสามนะคะ ท่านผู้ชมก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะ เพราะว่าสายตาของคนเราก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ก็
โอ้
อยากจะ
จะมาเฮ้ยจ้าจ้า
อยากจะให้ท่านผู้ชมส่องไปกับคุณพี่กันนะคะ เพราะว่า
จ้ายมมันต้นบานเอิด
ไหน
ไหม
สองกับสามเนาะพี่อินเนาะ
2 3
อ๋อสามนี่นี่นี่
บ้านตัวบัตร
จุดไหนคะพี่อิน
จ้ะ
เออเห็นเหมือนกัน
ใช่ใช่
เห็นเหมือนกันกับของคุณพี่เลย
แต่ว่า อุ้ยเนาะสองตัวใหญ่เนาะ
แต่พี่อินมองเห็นเหมือนหน้าคนไหมนี่ เนี่ยตรงนี้
เห็นเลขสองตัวเนาะ
นะพี่อิน นี่นะเหมือนหน้าคนนั่นน่ะ
บางนี่เหรอ
บ้านเองจะนอนไปขึ้น
นี่นะตรงนี้นะพี่อิน
ตาถึงโม่คนโลก
เห็น2 3
2 3
สองตัวเนาะ
สองตัว
2 3
ที่ป่าช้านะคะ วันนี้นะคะเป็นงานศพของคุณลุงนะคะ ก็มาเผาที่ป่าช้าบ้านขยองนะคะ
สองล้านนี่ไป
ชัดเนาะพี่อินเนาะ
สองล้านนะโอ้ย2 3
แต่ว่าเนาะ
โอ้ยก่อนขึ้นไปตัวห้อยตัวดา
ไหน สามตัว
ตัวไหนคะ
ตัวไหนพี่อิน
ขึ้น6 2 3
อ๋อ
หกจุดไหนคะพี่อิน
จุด
ดูไปดูมาก็เห็นเลข6ขึ้นอีกเนาะพี่อินเนาะ
เนี่ยขึ้น เลขหกนี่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 
จ้ะไหนพี่อินช่วยชี้บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
นี่แต่ว่ามันอันนี้นะนี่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 
อ๋อ สามตัวก็623นะพี่อินเนาะ
623
จ้ะ
ตอนแรกก็เห็นเป็น23ก่อนเนาะ
จ้ะ23
32แล้วก็ไปไปมาก็เห็นสามตัวนะคะ
สามตัวก็623ก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ตรงป่าช้าก็
ไปซ่องหา
เคยให้แม่นมาเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมก็
ยมกันขึ้นเจ้านะสองสองตร
แล้วแต่สายตาของคนเราจะมองเห็นด้วย
นู่นให้
สอง
นู่นให้
นะคะ ถ้าท่านใดมีโชคก็คงจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ
ก็ข้างมุกซ่องนะมันจะเลขหกนะแม่นเตะ
คะ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ
ข้างมุกซ่องนะ
ข้างหน้าข้างหน้าใช่ไหมคะพี่เอ็น
ค่ะโชคดีค่ะ
เออนี่นี่
ข้างหน้าไหนคะ
นี่ขโมย
บอก
เฮ้ยอย่าขโมย
โอ้ย